Welcome to Thailand Friendly Design
กฤษณะทัวร์ยกล้อ ผู้จัดงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสี่ มหกรรมอารยสถาปัตย์นวัตกรรมสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ แปด รวมสินค้า เทคโนโลยี นวัตกรรม บริการเพื่อสุขภาพ และการแพทย์ยุค เอ ไอ รวมถึงนวัตกรรมการออกแบบที่อยู่อาศัย และสภาพแวดล้อมที่พร้อมรองรับสังคมผู้สูงวัย รองรับเป้าหมายประเทศไทยสู่ความเป็นเมือง ศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลของประเทศไทยในเวทีโลกครับ
ชน เพื่อคนทุกเพศทุกวัย มาร่วมกันขับเคลื่อนเมืองไทยไปสู่
งาน Thailand Friendly Design Expo ปลายปีนี้จะมีการจัดประกวด Miss Thailand Tourism for All นางงามทูตอารยสถาปัตย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อทำหน้าที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล หรือ Tourism for All ของประเทศไทย ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายทั้งในประเทศไทยและทั่วโลก สาวๆที่มีอายุตั้งแต่ สิบเจ็ด ปี ถึงไม่เกิน ยี่สิบเจ็ด ปี เชิญสมัครเข้าประกวดชิงมงกุฎเกียรติยศ และปฏิบัติหน้าที่เพื่อสังคมและประเทศชาติทางด้านการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลของประเทศไทยให้โดดเด่นชัดเจนในเวทีโลกด้วยกันนะครับ เปิดรับสมัครสาวงามจิตอาสาเข้าประกวด Miss Thailand Tourism for All สองพันยี่สิบสี่ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป สมัครผ่านทางระบบออนไลน์ โดยการสแกน คิว อาร์ Code เพื่อกรอกใบสมัครได้เลยนะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Thailand Friendly Design Expo หรือทางอีเมล เอฟ ดี เอ็กซ์โป ดอท ที เอช แอท จีเมล ดอท คอม แล้วมาพบกันในงาน Thailand Friendly Design Expo ครั้งที่ แปด ปลายปีนี้ สิบสองถึงสิบห้า ธันวาคม ที่ ฮหนึ่งศูนย์หนึ่ง ไบเทค บางนานะครับ